ถ้าคุณแม่ก็อยากกลับบ้าน
ก็คือ อยากให้ลูกกลับบ้าน อยากให้เขาเห็นว่าเกษตรอยู่ได้จริง
เป็นลูกชาวนาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าแบบ ทำไงให้มันยั่งยืนสืบสานให้แบบมันดำรงอยู่คงอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อพัฒนาความรู้ในชุมชน
อยากมีผลผลิตที่ทานได้อร่อยทานได้จริงอย่างเงี้ยครับ
จะเลี้ยงตัวเราเองได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวเราได้ครับ
แค่คำว่ากลับมาอยู่บ้านมาทำการเกษตรให้พอมีรายได้นะครับจุนเจือ ตนเองให้อยู่ได้นั่นคือเป้าหมายแค่นั้นนะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญา ไทยเศรษฐ์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เกษตรกรที่อยู่ตามชนบทก็จะเป็นเกษตรผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นส่วนใหญ่ก็ต้องการให้ลูกหลานกลับมาดูแล เพราะฉะนั้นจึงเกิดโครงการนี้เพื่อว่า เป็นการสร้างความอบอุ่นในครอบครัว แล้วก็ให้ลูกหลานได้กลับมายึดอาชีพทางการเกษตร เพื่อเกิดความมั่นคงในอาชีพ
สำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ทางสหกรณ์การเกษตรได้เข้ามาติดต่อที่มหาวิทยาลัย แล้วก็พูดถึงแนวคิดของโครงการว่าเป็นการนำลูกหลานเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ แล้วก็ เข้ามา กลับมาทำอาชีพเกษตรกรรมในอยุธยา จุดเป้าหมายของการฝึกอบรมวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำงานที่ให้ทุกคนมีแนวคิดในการทำงานเป็นเครือข่าย ขณะเดียวกันก็ คิดถึงการเป็นผู้ประกอบการในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วย โดยวางเป้าหมายร่วมกันว่า นอกจากที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จในอาชีพแต่ยังช่วยยกระดับการเกษตรของ จังหวัด ให้เป็นเกษตรกรรมที่ปลอดภัยจากสารพิษแล้วก็มีการผลิตที่ยั่งยืนต่อนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นการส่งผลดีกับ การเกษตรของประเทศต่อไปนะครับ โครงการ สร้างเครือข่ายลูกหลานเกษตรเนี่ยก็จะเป็นมิติของการทำงานที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้มองมิติในภาพของการทำงานที่มีความเชื่อมโยงกัน แล้วก็ใช้หลักการของสหกรณ์นะฮะหรือแนวทางของ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแนวทางที่เขาเข้ามาเสริม แล้วก็ทำให้มองถึงการทำงานที่ นอกจากประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ยังต้องมองประโยชน์ที่เกิดกับ ชุมชน มองประโยชน์ที่เกิดกับส่วนรวม แล้วก็มองประโยชน์ที่เกิดต่อสังคม แล้วสุดท้ายผู้บริโภคก็จะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมีความปลอดภัย
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับแน่นอนครับก็ หน่วยงานภาคีก็มีหลาย ๆ หน่วยนะครับ ส่งเสริมให้การทำการเกษตรเนี่ยมีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะส่งผลต่อผลผลิตโดยรวมของจังหวัดนะครับผมครับ
เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ต่างๆนะครับ หรือในเรื่องของ การตลาดการรวบรวมนะครับ เรายินดีที่จะช่วยเหลือเกษตรกรลูกหลานนะครับ
ผมรู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับผมที่จะนำพาให้คนที่ทำอาชีพเดียวกันแนวเดียวกันครับผมได้มาพบปะเจอกันแล้วได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับผมแล้วเอาความคิดเห็นต่างๆแนวคิดต่างๆเนี่ยเอาไปปรับใช้กับตนเองแล้วก็ใน ชุมชนของตนเองครับผมเพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกร ครับผมที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ในยุคปัจจุบันครับผม
ถ้าได้ความรู้สิ่งที่ ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอันไหนที่เรายังไม่รู้ไม่เคยได้ยินเนี่ยเราก็ มาได้ยินที่นี่
คือเราจะเอานำความรู้วันนี้ไปใช้ในหมู่บ้านของเรา เอาไปต่อยอดในหลาย ๆ ด้านนะคะ เกี่ยวกับพวกความรู้เรื่องข้าวที่ว่าส่วนหนึ่งก็มีคนปลูกข้าวส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้ว
ก็ได้รู้เกี่ยวกับสหกรณ์ค่ะ แล้วก็ ข้าวกข43ก็จะเอา ไปหาซื้อให้แม่ทานนะคะ
กิจกรรมที่จัดในครั้งนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ก็ หน่วยงานต่างๆ ก็น่าจะทำเป็นต้นแบบ แล้วก็ พัฒนาขึ้นมาใช้ได้ครับ
และขอฝากถึงน้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ในการที่เราจะเริ่มต้นทำอาชีพเกษตรกรรมจำเป็นต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับ เริ่มต้นทำจากสเกลเล็กไปก่อนนะครับเรียนรู้และเข้าใจ ธรรมชาติหรือสิ่งที่เราทำให้ถูกต้องชัดเจน นะครับสามารถควบคุมต้นทุน การผลิตต่างๆได้นะครับบริหารจัดการได้ดีนะฮะจึงขยายสเกลเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ควรจะมีเรื่องของการตลาด ควบคู่กันไปการสร้างเครือข่ายนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรด้วยกันนะครับ